สวัสดีครับ ทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Alien Workshop Mystery ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่ห้วงลึกของเรื่องราวเหนือธรรมชาติ ปริศนาที่ยังหาคำตอบไม่ได้ และความลับที่ซ่อนอยู่ในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ ผมนักวิทยาศาสตร์ ผู้หลงใหลในความจริงที่อยู่เบื้องหลังม่านแห่งความลี้ลับ วันนี้เราจะเริ่มต้นการเดินทางอันน่าตื่นเต้นที่สุดครั้งหนึ่ง นั่น คือการเปิดเผยความจริงเบื้องหลังอาณาจักรโบราณที่ชื่อว่ามาพุงกูเบ หลายคนอาจรู้จักมาพุงกูเบ ในฐานะอาณาจักรทองคำอันรุ่งเรืองในแอฟริกาใต้ แหล่งอารยธรรมที่เก่าแก่กว่าเกือบพันปี เป็นที่ตั้งของกษัตรีผู้ยิ่งใหญ่และช่างฝีมือผู้ปราดเปรื่อง แต่ถ้าผมบอกว่ามาพุงกูเบไม่ได้มีแค่ทองคำและประวัติศาสตร์ที่มนุษย์สร้างขึ้นล่ะครับ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าในพื้นที่รอบมาพุงกูบเว ปรากฏการณ์ที่นักโบราณคดีและนักวิทยาศาสตร์ต่างมองข้าม หรือไม่ก็พยายามหาเหตุผลทางธรรมชาติมาอธิบาย แต่สำหรับผมมันคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางเพื่อตามหาคำตอบที่แท้จริง คำตอบที่อาจเปลี่ยนความเข้าใจของเราเกี่ยวกับต้นกำเนิดของอารยธรรม และตำแหน่งของมนุษย์ในจักรวาลไปตลอดกาล มาพุงกูบเวไม่มีแค่ซากปรักหักพัง แต่เป็นพยานเงียบที่รอการเปิดเผยความลับอันยิ่งใหญ่ ความลับที่อาจสั่นสะเทือนโลกทั้งใบของเรา ในตอนแรกผมยอมรับว่าผมเองก็เป็นหนึ่งในนักวิทยาศาสตร์ที่ยึดมั่นในหลักฐานและเหตุผล ผมมองว่าเรื่องราวเหนือธรรมชาติเป็นเพียงนิทานปรำปราหรือความเข้าใจผิดของคนในอดีต บันทึกโบราณที่ผมพบนั้น แม้จะน่าสนใจ แต่ผมก็พยายามหาเหตุผลทางวิทยาศาสตร์มาอธิบายทุกสิ่ง คำบอกเล่าเกี่ยวกับนกทองคำที่สามารถนำทางดวงดาว หรือ